ไปไปโอ้โห อันนี้ จ้าใจเย็นใจเย็นใจเย็นชนชนชน
Tewnew Channel
สวัสดีครับสวัสดีครับออนิวนี่คือรถ รถแต่งซิ่งของพี่ทิวไหนได้พี่ทิวแต่งซิ่งใหม่มีอะไรบ้างนี่นี่นี่ นี่ดูไฟข้างหน้ากดดิกดได้ไหมกดไฟ
ไม่ได้
กดไฟไฟหมดยัง
ยังยังยัง
ยังไม่หมด
ไปยังไม่หมดแต่ต้องรอตอนกลางคืน
อ๋อนี่อ๋อนี่ค่ะต้องรอตอนกลางคืนนะนี่ขึ้นนิดหน่อย อ่าปิดก่อนแม่ปิดแล้ว
ยัง
มีมีเห็นแล้วเห็นแล้วอ่าต่อไปมาดูนี่อะไรครับพี่ทิวเนี่ย อุ้ยนี่
ท่อ คอท่อ
คอท่ออ๋อคอท่อต่อมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาถึงนี่นี่ท่อใหม่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ ท่อใหม่
เป็นมาสองสามท่อแล้วเนี่ย
เปลี่ยนมาสองสามท่อแล้วล่ะครับ โอ้ดูของพี่ทิวมีคอท่อด้วยค่ะ นี่จักรยานแต่งซิ่งอานไม่มีเบาะไม่มีแล้วก็นี่มีไฟด้วยไฟข้างหลัง ออนิว ไฟกระพริบเปิดดิ นี่ต้องรอดูตอนกลางคืนค่ะ นี่คือรถแต่งซิ่งของพี่ทิวออนิว ออนิวขี่ได้ยังครับ ขี่รถของพี่ทิวได้แล้วเหรอ ใช่เหรออ่านี่นี่นี่อย่าลืมอย่าเพิ่งอ้าวอุปกรณ์หนู วะอุปกรณ์หนูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะตั้งขึ้นอ้าว
เฮ้ยทำไมเก่งจังอ่ะ เอาสองล้อได้ป่ะ
อ่าลองดูลองดู
มันใหญ่ได้เหรอ
อ่า
เอาเร็ว เอานิ้วมาปั่นคันนี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้น้องใส่หมวกกันน็อกกัน
เดี๋ยวพี่ใส่ให้มา เอออุลตร้าแมนอันติเมท
อ่าเดี๋ยวค่ะต้อง safety ก่อน เดี๋ยวออนนิวจะปั่นจักรยานพี่ทิว
พี่ใส่ให้
ไม่ต้องบีบดันเข้าไป อืมเอานี่ลงด้วย
ไปไป
อ่าถอยค่ะพี่เมย์
เอาเดี๋ยวอย่าลืมนะเบรกใช้ไม่ได้
อ่า อย่าแรงนะครับ
แล้วก็ล้อล้อก็เปลี่ยนสีด้วยเนี่ย
นะไหนไหนนะนี่ล้อก็เป็นเป็นสีดำนี่ค่ะ
ฝาจุกเนี่ยฝาจุกเนี่ย
อ่าไปแล้วไปแล้วถอยถอยทุกคน น้องกลับไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเนี่ยจะขี่จักรยานไปสิ ถอยถอยถอย เอ้โอ้ยโอ้ย
ไปไปไป
ไปแล้ว หนูอย่าไปใกล้น้องเดี๋ยวน้องเสียหลัก มาถอยมาถอยมามาพอแค่นี้แหละลูก มากลับมา นี่ พี่เมย์อย่าจับค่ะเดี๋ยวน้องเสียหลักอ่าไปเลยครับ นี่เก๋าเก๋านี่เป็นไงล่ะเอ้าเอ้าแข่งกับแม่เอ้าเร็ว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  เร็วเร็ว อ่าถอยมาเอาเลี้ยวมาครับ
ระวัง
เลี้ยวมาครับ อ่าไปเลยโอ้โห ไปเลยครับ ไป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  โอ้โห อันนี้ จ้าใจเย็นใจเย็นใจเย็นชนชนชน ชนชนมอไซค์ ไปครับ อ่ะมาทางนี้เหรอ
ใกล้ๆค่ะอันตราย
อ่าไปเลยครับเอ้ยไปแล้วอันนี้ไปแล้ว มองมองมองทางลูกมองทาง นี่ โอ้ยแม่ถอยถอยถอยอ่าไปเลย นี่เป็นไงล่ะโอ้ยชนรถพ่อ ไปเลย นี่
อันอันนี้
เฮ้ยโอ้โอ้เนียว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 
อ๋อเอาลอง เอาลองไปถึงตรงนี้ให้ลองดูก่อนว่าจะถึงไหม
ดูทางด้วยลองดูทางด้วย ถอยมาครับ ครับอันนี้ไปเลยครับ ดูทางด้วยนะ นี่โอ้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  ไปเลยครับ อ่ากลับมา กลับมาครับนี่ โอ้ยมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับอันเนว เทียวยาเทียวยาน้องจะเสร็จละ ไปเลยไปแล้วขึ้นโอ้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 เร็ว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 ใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็นครับ อุ้ยเดี๋ยวมันล้มลูกโอเคไหมใจเย็นครับ <laughs> เอาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
กดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้น้องออนิวกับน้องตังนี้ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ